สสปนยอมรับนะคะว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นนั้นเป็นหนึ่งในห้ากลุ่มหลักที่เข้ามาท่องเที่ยวจัดประชุมและก็นิทรรศการในไทย เบื้องต้นไทยนั้นพลาดโอกาสที่จะไปโชว์ศักยภาพด้านธุรกิจท่องเที่ยวที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ เพราะว่างานนั้นถูกยกเลิกไปค่ะ นายอัครพลสรสุชาติผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือสสปนนะคะกล่าวว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นมีสัดส่วนประมาณร้อยละสิบหรือ สี่หมื่น คนจากจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มการประชุมและนิทรรศการหรือกลุ่ม MICE ซึ่งทั้งหมด สี่แสน คนนะคะก็ต้องรอดูสถานการณ์ในญี่ปุ่นให้คลี่คลายลงซะก่อนค่ะจึงจะทราบว่าจะมีผลกระทบมากน้อยเพียงใด นอกจากนี้เหตุภัยพิบัติยังทำให้ต้องยกเลิกการประชุมของสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมทั่วโลกที่เมืองซัปโปโรในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ซึ่งในงานดังกล่าวจะเป็นการประชุมผู้แทนจากทั่วโลกและไทยก็เตรียมไปโชว์ศักยภาพการท่องเที่ยวในงานนี้ด้วยแต่ก็ต้องยกเลิกไปอย่างไรก็ตามสสปนจะเร่งดึงกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่ม MICE จากประเทศอื่นๆในเอเชียเข้ามาจัดประชุมในเมืองไทยมากขึ้นเพื่อ ทดแทนนักท่องเที่ยวจาก
It's the Yuriage Junior High School, one point three kilometers from the sea.
ญี่ปุ่น แต่ยังคงให้ความสำคัญกับนักท่อง เที่ยวญี่ปุ่นเป็นกลุ่มหนึ่งในห้าหลักที่เข้ามาจัดประชุมในเมืองไทยส่วนเป้าหมายมูลค่าการจัดประชุมในประเทศปีนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ล้านบาทเพิ่มขึ้นร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า จากปีที่แล้วโดยเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
สำหรับงานการประชุม
ห้าหมื่น ล้านบาท ในประเทศ สองหมื่นล้านบาท
ของไทยวันนี้เนี่ยนะครับ คืออันนี้เป็น
ด้านนางจันทราบุรณฤกษ์เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือคปภ.กล่าวว่าหากมีคนไทยที่ประสบเหตุและทำประกันภัยไว้ก็จะได้รับความคุ้มครอง
เรื่องที่เราพัฒนากันมาหลายปีมากแล้ว
場所はにわかにざわめきました。
ตามที่กำหนดในกรมธรรม์ รวมทั้งให้ความ
Suddenly, there was activity on the roof.
คุ้มครองอื่นๆตามแผนประกันภัยการเดินทางที่เลือกซื้อไว้หากญาติหรือว่าผู้ประสบภัยไม่ได้รับความสะดวกก็สามารถสอบถามข้อมูลที่สายด่วนประกันภัย หนึ่งหนึ่งแปดหก ได้ค่ะ